สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ เมื่อวานแอดก็มัวแต่ไปถ่ายซิงค์นะครับ พอดี MV มันช้าก็เลยถ่ายซิงค์ง่ายๆนะครับ ยืนร้องเอาไปก่อนนะครับ ก็สี่เพลงรวดเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานเพลงนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพลงใหม่ก็เร็วๆนี้นะครับ ก็วันนี้แอดก็มาตามคุณชองเนาะ ก็ได้ข่าวว่าฝันนะครับ ก็น่าจะพอมีประเด็นน่าสนใจนะครับ ส่วนคุณยายตอนนี้ก็ฝันแต่ว่าแกยังไม่มั่นใจเนาะ แต่แกว่าเสียงคนที่มาบอกนะก็คล้ายๆกับงวด 90 เลยนะครับ เหมือนเสียงเดียวกันนะครับ แต่ความฝันแกยังไม่หนักแน่นพอนะครับ เดี๋ยวยังไงดูพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ <laughs> ถ้าว่างนะครับ แอดก็จะรีบลงของคุณยายนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณชองกันนะครับ ว่างวดนี้ฝันได้ตัวไหนนะครับ สวัสดีครับคุณชอง
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โอ้ ยังไงน้องงวดที่แล้ว
<laughs>
มันเฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะ
เฉียดแต้มหนึ่งครับ
งวดที่แล้วอะไรนะ 91 เนาะ
ครับ ได้ 91
ฝันว่ายังไงเนาะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วฝันเห็นบ้านเลขที่เขา ให้ไปดูบ้านเลขที่เขา
อ๋อ
ครับ
ที่ว่าเขามีงานเนาะ
ครับ เขามีงาน
อ๋อ
ครับ
ปรากฏว่ามันออก 09 เนาะ 90 ก็ถือว่าเฉียดแต้มหนึ่ง
ครับ
มันลดแต้มเนาะ แล้วยังไงครับงวดนี้
วันนี้เขามาบอกครับ วันนี้ครับ
อ๋อ มาแบบเดิมอีกแล้วใช่ไหม
ครับ เขามาบอก มาบอก ตะโกนบอก ครับ
ว่ายังไงครับ
เขามาตะโกนบอกว่า มีเลข 0 นะงวดนี้ เขาบอก ไปซื้อเด้อเลข 0 แล้วผมก็ถาม ศูนย์อะไร เออ ซื้อแต่เลข 0 นะ เขาบอก
อ๋อ ผมก็ไม่รู้ ก็คือให้ติด 0 ว่างั้น
ครับ ติด 0 เลยถามเขาอีกรอบ ว่าจะซื้อยังไงมีแต่ 0 แล้วเขาบอกว่า
ให้รูดนะ
ซื้อ 40 เด้อ งั้น 40
อ๋อ
ครับ ให้ซื้อ 40
ถ้างั้นก็ 40 ครับ ใช่ไหม
เขาตะโกนบอก ครับ
40
ครับ อ๋อ เลยก็ฝันสั้นๆ ครับ สั้นๆ ครับ
แต่ก็คือได้ยินแต่เสียง
ครับ ได้ยินแต่เสียง
แล้วก็เจ้าเดิมเนาะ
ครับ
โห ก็ถือว่าไม่ได้มาบอกหลายงวดแล้วนะ
ครับ ตะโกนบอกไม่ได้บอกหลายงวดแล้ว เพิ่งมาบอกงวดนี้นะครับ ครับ
อ๋อ 40 เนาะ เน้นไปที่ 40 แล้วหลังจากนั้นซื้อไว้หรือยังครับคุณชอง
ยังเลยครับ ครับ แล้วก็ฝันดีนะ ฝันต่อก็มีคนเอาอะไรมาให้ อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ เอาข้าวของมาให้ครับ
มีคนเอาของมาให้แต่ยังไม่ได้ซื้อ
ครับ
โอ้ ยังไงเนาะ เออ ก็ลองดูเนาะ
ครับ
หรือว่าจะ เขาเรียกอะไรอะ ไอเพิ่มแต้มลดแต้ม
ครับ
เหมือนงวดก่อนหรือเปล่าเนาะ
ครับ
อ๋อ เพราะงวดก่อนมันลดแต้มหนึ่ง
ลดแต้มหนึ่งครับ
ก็ถือว่า
รอดูงวดนี้จะออกเต็มๆเปล่า ครับ แค่นี้แหละ
เดี๋ยวถ้าเผื่อฝันย้ำอะไรดีๆยังไงก็บอกเนาะ
ครับครับ
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะรู้สึกว่าเลข40เนี่ย จำได้ว่างวดนั้นคุณชองถูกทั้งบนทั้งล่างนะผมจำได้นะ
ครับ ใช่ใช่
และ
ครับ
น่าจะเป็นเลขมงคลด้วยเนาะ
ครับ
โอ้
ถ้า40ออกตอนไหนจะฝันถูกเกือบตลอดนะ 40
เออเหมือนเป็นเลขที่คุณชองมีโชคกับเลขนี้เนาะ
ครับ ครับ
เออไม่แน่เพื่อน FC ไม่แน่
ถ้ามันมาส่วนมากจะฝันตลอดเลย 40นี่ครับครับ
อืม อืม
ส่วนมากจะออกด้วย
เออ
ถ้าฝันได้40ไม่รู้มันเป็นไร
เออผมแอดจำได้ไงงวดนั้นอะเรียกว่ามาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับ ครับใช่
แล้วยายที่มาบอกนั้นก็คือแบบเหมือนฟัน เขาเรียกอะไรฟันธงนะเลยนะ
ครับ
โอ้โห เอาละครับแค่นี้นะคุณชอง
ครับแค่นี้ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณชองนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ว่าไปตรงกันที่ไหนอย่างไร วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเลข 40 ซึ่ง เป็นเลขประจำตัวของคุณชองก็ว่าได้นะครับเพราะฝันที่ไรออกทุกที เราจะมาดูกันว่างวดนี้ จะมาหรือเปล่านะครับ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณชองมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ